เอาแล้วก็ สวัสดีในเกมเมอร์ครับอีกเช่นเคยเราไปในเกมกันอีกเช่นเคยแล้วยู ซึ่งวันนี้เราก็เอากลับไปแล้วยี่ ซึ่งนี่เราว่าเพื่อช่วยอีกแล้วช่วยเอาดิไม่เต้นมั่งอ่ะ ก็ได้ได้ซึ่งเราก็มากลับมาเล่นกันใหม่ครับอีกเช่นเคยแล้วแหละ ซึ่งนี่ผมก็มากับช่วยกับ mod
มดที่มีชื่อว่า
ซอมบี้นะครับซึ่ง mod นี้เขาจะมี story แล้วมั้งหรือไม่มีไม่แน่ใจ
นี่ผมแอบคาบเขียงมา ผมแอบคาบเขียงมา
เอ้าใช่แล้ววันนี้ผมก็เพิ่ม mod ไปสองอันแล้วนะ
พ่อช่วยอยากได้ไง
ไม่แน่อันนั้น เข้าใจครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีปัญหาเหรอ
อันนี้อนุโลมแล้วกันนะ ซึ่งเปิดตอนคลิปมาผู้ช่วยก็โกงแล้วมั้งเอาเป็นไร
ไม่ได้โกง ผมไม่ได้โกงบล็อกไม้ไปบล็อกเดียวเอง
คุณไปค้าผัวไงเนี่ยโอ้
ผู้ช่วยแค่เอาไม้ไปแค่หนึ่งบล็อกมาครับเขียงเฉยๆ
เอาเป็นว่าซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับ mod ซอมบี้ซึ่งวันนี้ผมก็ได้เพิ่ม mod เฟอร์นิเจอร์ไปเพราะว่าช่วยต้องการนะความจริงก็ไม่ได้อยากเพิ่มอะไรขนาดนั้นหรอก
เอาผู้ช่วยบอกก็ได้ว่าผู้ช่วยโกงอะไรไป
ซึ่งความจริงอยากเพิ่ม mod ปืนนะแต่หาไม่เจอนะ
คนผู้ช่วยโกงอันนี้ก็คือเขียงผู้ช่วย
ในสุดท้ายจะยอมรับเสียแล้วนะ
โอ๊ยผู้ช่วยอยากได้เขียง
อานาคิม ยอมรับนะอานาคิม
เอาอันเดียวเองไม่เป็นไรหรอก
โอเคไปเลยไปเลย ซึ่งแล้วก็มาอยู่กับ mod ซอมบี้เช่นเคยเรื่องพูดมาสี่รอบไปนะเพราะว่าเราจะไม่ทำเพลงหรือทำอะไร
โอ้ยไปสร้างบ้านเถอะมันจะมืดแล้วพี่บ่าว
ซึ่ง mod นี้มีข้อพิเศษหนึ่งอย่างนะ
มันเขียนว่าอะไรปัดมูลเหรอ
มันจะมี
ไป
รายการพิเศษเยอะแยะเลยนะฮะทุกคนว่าพวกซอมบี้เนี่ย
โอ้ยแล้วเราจะนอนไหนเนี่ย
เราอาจจะเจอมาหลายรอบแล้วแต่ครั้งนี้มันจะเหมือนเดิมนะ
เราจะนอนไหนอะ
ซึ่ง มันเหมือนแบบปรสิตที่ผมเคยเล่นนะที่ว่ามันจะเพิ่มเลเวลได้ซึ่งซอมบี้พวกนี้ก็เหมือนกันนะเห็นมันเขียนอยู่ว่าถ้ามันผ่านไปประมาณสัก10 วันได้เนี่ย
คุณต้องรีบฆ่านะ
มันจะมีการอัปเกรดตัวเองด้วยนะรู้ไหม
คุณไปได้ยัง
ฆ่าซอมบี้ก่อนมันตีผมเนี่ยตีผมเนี่ยคุณขุดไม้ได้ไหมพวกประสบการณ์เล่นซอมบี้มาหลายรอบแล้วคุณน่าจะรู้ไม่ใช่เหรอว่าต้องตัดไม้ตอนแรกอะ
ขุดขี้เกียจขุด
เราจะมาตายที่นี่ด้วยซอมบี้อะนะ
คุณขุด คุณว่าอะไร
ความจริงอยากลง mod ปืนอยู่นะ mod ปืนเป็นอะไรกับหมอกับซอมบี้มากเลยพวกคุณรู้ปะ พวกคุณอาจจะรู้กันแต่ว่ายังหาไม่เจอทีนะว่าอันไหน craft ได้ยัง แต่ได้ที่ craft ได้อยู่แบบโมเดลสวยๆอะ ยิงแรงๆอะ แบบ ไม่ย่องยากไปเกินอะแบบเวลา craft ไม่ต้องยากเกินเวลา craft ปืน ซึ่งมันคงจะมีอะนะ เพราะว่าเราจะ เดี๋ยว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 เฮ้ยแก่ตีผมวะเต๋อเฮียวเฮ้ยไม่ช่วยผมโดนแก่ตี
เด็กมองหน้า
เก๋มันหาเรื่องผม
คุณรีบขึ้นมาบนต้นไม้สิ
โอ้ยชิต โอ้ย โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเกิดมาเป็นล้านเลย
โอ้โอ้โอ้ไปช่วยช่วยช่วยผมว่าไม่น่าเปิดไม่น่าปลอดภัยเลยว่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา
เมื่อกี้ผมเห็นประตู Nether อยู่นั้นด้วย
จริงเหรอไปไหม
ไปก็ดีเหมือนกันนะผู้ช่วยซึ่ง
ดำน้ำเหรอไปโดดไปเลย
แล้วว่าแต่คนดำน้ำมันต้นแหละ
ไม่เราชักช้าไงนั่งพูดแล้วกล่าวสวัสดีซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้สี่รอบแล้ว
เราจะหนีความเหล็กไปก่อนนะ นั่นแหละนะก็ข้อเสียนะ
ผมเป็นนางเงือกดูดิ
เอาว่าผมก็มาเปิดคลิปตอนมันจะมืดด้วยแหละเอาเลยจริงอะนะ
อุ้ยเกาะเล็กด้วยอ่ะนี่บ้านเราเลยได้ไหมผมอยากมีบ้านแบบประตู Nether เนี่ย
ซึ่งวันนี้เราก็ มาวันที่ 1อยู่แหละ เพราะว่าคลิปหน้าผมอาจจะลง mod ปืนด้วย ซึ่งเนื่องจากว่าคนน่าจะรู้กันว่ามันไม่เอื้ออำนวยกับโทรศัพท์ผมอย่างยิ่ง
เอามายิงตูดคุณใช่ไหม มันไม่มีกล่องได้ไงอ่ะไม่ได้นะ
มัน ไม่น่าจะมีอ่ะแต่ประตูโคตรใหญ่อ่ะ
ทำไมไม่มี
เหมาะกับการนำไปก่อสร้างซะยิ่ง
กล่อง กล่องอ่ะทำไมไม่มีกล่องอ่ะ คุณแบบทำอะไรล่ะ
นี่กล่องคุณไม่เห็นเหรอ
ไหนอ่ะ
ขุดเลย
คุณ ผม
อะไรพี่ช่วย
ไม่ผมจะบอกว่าคุณขุดกล่องไปทำไม คุณข้างหลัง
ทำไม
ซอมบี้มันตกลาวาไปเดี๋ยวนี้
โอ้ชิตไม่เป็นไรไปช่วยแล้วเกิดใหม่ได้
โอ้ยร้อนตูด แล้วของผมตกไหม
โอ้ย ไม่เพื่อความง่ายของคุณไงเพราะซอมบี้พวกนี้ก็
เย้
มันก็ยากอยู่นะ
โอ้ผมเปลี่ยนมาหน้าไปโอ้อะไรวะเสียลมเลย
เพราะว่าวันแรกก็น่าจะ อนาถาหน่อยวะ
โอ้ คุณทำอะไรตีโพสต์ใต้น้ำ
ไม่เว้ยมัน
คุณไปไหนคุณมีปลาโลมาตามตูดด้วยอ่ะสองตัวเลยอ่ะ
แม่ทีเว้ย ใช่บอกแล้ว
อุ้ยสามเลยอ่ะ
มันบัฟนะคุณรู้เปล่ามันบัฟ ได้นะ
ว่าไงอ่ะ
ถ้าคุณว่ายน้ำเร็วอ่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บ เออก็จริงนะอุ้ยเร็วมาก
ไม่ขึ้นทีนะเฮ้ย
ฉันเป็นเอลซ่า
มันไม่ขึ้นบัฟด้วยซ้ำ
ทำไมคุณต้องมาอยู่ตรงนี้อ่ะ
อะ
ทำไมคุณต้องมาอยู่ตรงนี้อ่ะ
มาตัดไม้ไม่ใช่อะไรอ่ะ จริงๆแล้วไม่ควรจะ
คุณไม่เห็นซอมบี้ตาเหลือกอยู่หรอ
ผมก็ไม่อยากอยู่กับมันหรอกนะซึ่งมันก็จำเป็นที่ผมต้องตัดไม้ตรงนี้
ตัวเนี้ยคุณขุดเลย
ผมคงต้องหาอาวุธด้วยตัวเองอ่ะ ไม่มีใครสังเกตลาดราวหน่อยเหรอ ไม่งั้นมันคงจะโดนกระทืบละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตีก็ถือว่านะ
โอ้ย
ผมแลอยู่มันกำลังมองหน้าหาเรื่องซิกมาโปอยู่
มันจะมีสองตัวที่กำลังวิ่งมาหาเราอยู่เราควรจะเปลี่ยนที่ด่วนนะ
โอ้
โอ้ไปช่วยผมเห็นตัวหนึ่งมันหลังคาหนาคน
ไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยผมนึกว่ามันมีแขนโคตรใหญ่อะแต่จริงไม่อะ
อะไรคะอะไร
มันมีซอมบี้คานอยู่ข้างๆเราอะ
ไหนอะ ทำไมคุณไม่ทำแบบนี้ เด้รอดแล้วเว้ย
ผมไม่อยากยุ่งกับมันเท่าไหร่
คุณผมรอดแล้ว คุณ
อาจจะเล็กหน่อยเพราะว่าแม่เล่นผมเล่นทุกครั้งก็จะไหลทุกครั้งคนจะ